S 1> <S 1> สาบายดีทุกท่านสบายดีขบยาธงชัยปริชาเพียรเมืองลาวเป็นซีอีโอของบริษัทพีเมเอฟสองศูนย์สองศูนย์จำกัดทุกท่านมาพบกันเซนเก่าเซนเคย์เนาะอยู่ในหนาไร่ของหนาเพียรของบริษัทตัวเองเนาะเพียรเมืองลาวสองศูนย์สองศูนย์จำกัดวันนี้มาพบกันกับจิมาไฮคุมฮุเซนเก่าเซนเคย์นท่านเด้อโอเควันนี้เราพูดถึงการขายต่อเนาะการขายให้เข้าใจเลยว่า นักขายนี่คือเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาทุกท่านทุก,ท,กทุกอาชีพคือนักขายยาปฏิเสธการขายเพราะว่าอย่างคนเ,เน่านี่ทั้งชีวิตนี่เขาเกิดมาขายโดยเฉพาะเพราะว่าการจะเอาเงินจากคนอื่นมากเขากระเป๋าคือการแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนก็คือการขายจำเลยการขายคือการแลกเปลี่ยนอย่างไดของมีคาจากคอยไปเจ้าก็แลกของมีคาจากขามาตัวอย่างเนี่ยเขาเกิดมาใส่หน่อยจนใหญ่นี่หาเงินนี่คือการขายมาเลยขายทีหนึ่งเลยที่คน ไปเฮี้ยนแต่อนุบาลปฐมมัธยุมวิทยาลไล่มหาวิทยาไลยจบมาแล้วจบมาแล้วจังสี่ก็คือกระแลนเขาไปเฮ็ดเบียกแลนเขาไปเฮ็ดเวียกเพื่ออย่างเพื่อจะได้เง,ง,นงืนเดือนเนะาะจะได้เงื่อนเดือนเนี่ยแต่ว่าบระเมนว่าเขาไปเวียกไปนั่งจะซื้อได้เงินเดือนบวมอีกจะต้องมีเวียกเข็ดเวียกมาจากใส่กระ,ะ,ะจาขึ้งจะฟื้ฝฟก้นมาเนี่ยจากขมูที่มีเคินว่าขายขมูเห็นไหม คูอาจารย์เนี่ยเชือขายความหูไปสอนเปิดทุกเงียนสอนพิเศษสอ,อนภาษาอังกฤษไปติดต่อพอมีประชาันว่มามีลูกว่ามาเฮียนน้ำข่อยเดอ้อข่อยเอาเทือมนึงโทนีเซนโทนีเซนเขาก็มาสอนให้ความหูเคลื่อนว่าขายความืูจริงเท่าเฮียนมากจนจบวิทยาลัายก็ยคือเพื่อเอาความหูเพื่อเอาความูอดังกล่าวไปสอนไปบอกไปต่อไปเหตุเวียกแล้วเท่ากัแเลขกับเงินที่ไหนมากในแต่ละเดือนเขาเอ้นว่าการขายเหมือนกันเนาะเลขเปลี่ยนกัน เอาความหูที่มีไปเหลกเปลี่ยนเอาเงินเดือนเขาเอาาิน่าเฮ้าเนี่ยขายควมหูไปในแต่ละเดือนแต่เดือนเฮ็ดงานเป็นประจำประจำประจำ,ปะจำไปแหลกเปลี่ยนควมหูให้บอกขาย,ขย,าค,ายคือกันบไม่มีเงบ้ยบขายคือกันแหลกเปลี่ยนแต่ว่าการลงทุนตัวนี้โอ้บดหลายเฮียนมาซ้ําจิจบเฮียนมาเสียงเงน่อนตัวใดเขายังได,งดเงินตอบแทนบดหลน์สับาาสนเนี่ยบดถึงบานะนม่นยังบค่คุมเนี่ยข่าความจร,จริงาบ่คุมเนาะอันนี้เกิดแบบการขายเหมือนกันขายข้มหู ขายตัวที่สองนี่ในสีวิตประวันเวาขายอยู่แล้วเคลื่อนแบบขายความสามารถนักฮ้องนะสิโมเมนต์พไพไพ่ทีปห้องใหญ่ห้องเพลงเป็นมีวงดนตรีไปของจาของกะเอาวงดนตรีที่มีอยู่กับความสื่อเสียงดงดังของก็เป็นนักฮ้องแล้วก็ไปขายเออเขาห่องห่องโอ้นักฮ้องนี่ดังไดแล้วห่องมวนไดเอ่อวงนี่คากไดเขากะซื้อไปแต่กระจายเงินให้เขาแต่งงานแต่งงานก็เป็นขายเหมือนกันขายคขายความสามาเออขายความสามารถ เหนบ่เขามีความสามารถเรืืองใดเขามีความสามารถด้านการสมแปง้งสอมแปง้งโทษระถัดสมแปง้งโทรรัซทบสมแป้งไฟฟ้าอยู่ในบ้านบ้านนั่นเขาเป็นคนเดียวเฉยสิมูอกะเวลาเครื่องไฟฟ้าเขาเพีเไฟเขาดับกะห้ยจำไปแก่ไขปัญหาให้เขาเฮ็เดไฟข่อยมาเน่เห็นไฟก่อุงเน่เหตดใดกะฮับเงินไปเมมโมร่ะเคลื่อนมาการขายขายึงความผู้ขายึงความสามารถไปนํากัน ขายทุกขันไม่มีอัไรโม่ขายเลยเฉลยเงื่อนมากขายดังนั้นเออตแต่ทางนาคตินของเจ้าเป็นลบกับการขายซื่อเจ้าก,ก็เลยคิดหลบมองบอกออกว่าอันใดมันคือการขายขายตัวที่สามัันขายหลูปลักขายความงามขายหุ่นห้อย เป็นนั่งแบบเป็นดาราเห็นบอกเป็นพรนะิตตี้เขาที่จ้างเจ้างานหนึ่งจะพันบาทเลยสิไปเป็นพริตตี้มมเตโชว์เวลาเข้าเจ้าเอาบูธรถมาแสดงไปแต่งตัวง,งามๆหลบหูพักก็ดีดิแล้วก็เขาก็ให้เงินามาอ่นะหลบหลักหนาตางามเนะ่ยก็เป็นดารามีความสามารถนั่มกับเก่งไปอีกก็ะไรเงินหลายขึ้น,นเกินว่าการขายหุบหลักไพ่ดอกมันมีการขายมาเลยนาะซีมันขายความคิดสั่งรค์ ความคิดสั่งสรรเห็นบ่ผู้ที่เขามีความคิดสั่งสรรขายไอเดียพวกขายโครงการเออเขาก็ขายเันกันามาทุกอย่างคือการขายหาขายความอดทนทหารก็ขายความอดทนกรรมกรขายความอดทนเนาะไหกกรมกร3สามลอ้อทุกๆอย่างนี่ที่เลกข,ขายให้งานนี่นะขายให้งานต่างๆนี่นะเออเขาจ้างวันหนึ่งเจ้าพันวันหนึ่งสามสิบพันวันหนึ่งหาสิบพันไปเกี่ยวเขาดำหน้าขายบึด บมมียังบอขายค่ัาตั้งแต่ท่านเขาใจพิษเข้ามาขายซื้อคืาการขายเพียงเอาสินค้าไปนี่ซื้อเน่ซื้อเนี่ยไอหน,นาบนา่านนะเพิ่นว่าดิก็เลยถูกอยู่เป็ดๆขายแต่แห้งงานบ่เศ้าจะเถื่อเจ้าบอขายพวกนี้ ขายพวกนี้มันดีที่ตายคู่มื้นนี่สินค้านั่งอยู่ในโทรศัพท์มือถือแต่งตัวดีๆใส่ง่มงามเดล่อได้สวยแล้วก็มาแบงปันประสบการณ์ให้นมูฟัง่งแล้วก็แหลกเปลี่ยนขายความคิดขายไอเดียแล้วก็ขายธุรกิจไปนั่มขายอาชิบไปนั่มขายสินค้าคว่งามไปนั่มเฮ้โชคดีเัยๆขายสินค้าคว่งามแล้วก็ขายสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพไม่โชคดีเด๋ย หรือว่าท่านไปขายแห้งงานเนี่ยบอกคนไปทํางานอยู่ไทยกันที่ติดโควิดกันเต็มเมืนํ้เขาคู่มือนี่เขาเอนว่าแห้งงานนั่นนี่เขาเอนว่าขายแห้งงานเลยท่านเพื่อนมาขายมันกันแต่ขายแห้งงานขายกําลังว่างซ่าเออบ่มขายพื่อนกระจอยเปรตเพื่กระดำาพื่กรเคี้ยวมาเออบอกท่านมาเชื่รวยเดอกท่านเป็นหนีก็เป็นเปอยู่กันยังมีเออให้บอกใครคือว่าเคนน่้คือขายแห้งงานขายความอดทนไหนก็ขายคือกัน เหนบอขจาระบขายแนวนีจะก็ไปขายพวกนั้นนั่นคือเก่าทุกอย่างคือการขายเนาะมียั้งบ่ขายทุกท่านเหนบอกคือยังขายแบบความหนาเสื้อถือสิธนาคาเนี่ยเขาต้องขายความหนาเสื้อถือเฮ้หมันกันเขาสิขายธุรกิจเฮาก็ต้องขายความหนาเสื้อถือเฮ้าก็ต้องสร้างตัวตนจะาของให้มีความหนาเสื้อถือจังไปขายได้เฮาสิขายเขาต้องมีอันนั้นทุกท่านเนาะเฮ้าสิขายสินค้าการบริการเฮาสิขายสินค้าการบริการขายอาชีพเฮาก็ต้องเข้าใจมัน เขาก็มีทัศนคติที่บวกแล้วก็เข้าใจว่าการค้าที่กันเหล็กเปลี่ยนเนาะคอยบริเวณไปตื้อเจ้าเอาบริเวณเคาะเจ้าเอาบริเวณงอเจ้าเขาบริเวณตัวเจ้าบริบเวณบริบเวณว่าไปซักไปขาไปขาดไปตัวบริเวณไหนถ้าคิดจังสี่มือใดก็คือห้ชนะย่ำหนักทุกท่านเนาะแสดงเฮ่าเนี่เกิดมากแต่หน่อยจนใหญ่ทั้งีวิตที่เฮาพบเจอออมขาดออมเพื่อนแม้แต่ตัวเฮ่าซ้อาเสดนเงินกีบหนึ่งบาทหนึ่งขายทั้งนักเห้วนบม่บมียังบข่ขาย การขายคือการแหลกเปลี่ยนเฮามีสิ่งไนไปแหลกเปลี่ยนเอาเงินมาเคลื่อนว่าขายหนาอไปทํางานไถไปแบกเป็นกรรมกรไปเป็นเด็กเส์ฟไปยังเจ้าก็ขายเฮงงานในน้ำในน้ำเจ้าเป็นคนขายเฮงงานต่างดาวคือเก่าเขาบด้ว่าจะไปเป็นพนักงานเสืฟเดอเขาบด้ว่าจะเป็นเป็นเป็นอย่างยังกระตัมเป็นยังกระตัมได้เป็นแหลกเปลี่ยนเอาเงินก็คือการขายทางนั้นคู่บาอาจารย์กับขายควมหู เออทุกอันคือการขายเสนั้นเข้าสิขายยังกระตามเนาะคือยังธุรกิจเท่านี้เขาขายอยู่สองย่างกันยังวะหนึ่งนี่ขายสินค้าและบริการมีสินค้าไปขายแต่บริการเขาเขาประทับใจซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อซ้ำเข้ากด้เงินอันนี้คือเงินแบการขายสินค้าและบริการในในในธุรกิจเขาเด้อสองเมียนเข้าขายวิสัยทัศน์คันาขายวิสัยทัศน์ขายความคิดขายไอเดียขายอาชีพเข้าใจได้แต่ผู้นำ เขาจะได้จะนักธุรกิจมาห่วมนั่มต่่้าขายถ้าเขาขาย่ละมื้คือแต่จะเอาของไปขายิไปขายไปบริการไปขายได้เอาเงินในกําไรเขากิกษายเป็นคนขายสินค้าและบริการอย่างเดียวเป็นแอคทีฟอินคมคือได้มากจากแค่งานเท่าอย่างเดียวแต่ถามว่าเขาอยากได้แบบเครือข่ายได้หลาย เนาะเขาก็ต้องเขาใจแผนธุรกิจแลวกสระสงงยู่ในโครงสางในน้ำหาคนแล้วก็เหตุตามโค้งแล้วเข้าไปขายไอเดียขายความคิดขายวิชัยทั์กับผููคนแล้วเขามองเห็นว่าอาชิบเขาจะได้เขาเขามากเขาจะได้ยั้งเบาในเรื่องประโยชน์ของเขาประโยชน์ของเขาประโยชน์ของเขาแล้วก็เข้ามีหน้าที่ซอยเขาให้เขาสมหวังซอยเขาให้เขาสมหวังสมหวังสมหวังแล้ววิธีเขาส่วนคนเนี่ยเนาะวิธีเขาในนํำคนเนี่ยนะยาสิบไปเบาในสิ่งที่เขาบุหูเด็ดขาดทุกท่าน เขาถามเขาถามมาเขาตอบบ่ได้เสียเลยเด๋เสียฟอร์มเลยเด๋ยและเขากับบ่มีความเสื่หมันเส่อใจเฮ้าสนันวิธีเขาส่วนคนวิธีเขาบอกคนต่างๆนี่เนาะให้แนะนําเขามาเป็นในสิ่งที่เขาเป็นเลวในสิ่งที่เขาหมีเหลวในสิ่งที่เขาได้เหลวแนะนําเขามาเป็นแบบนี้แล้วเขาก็แช่ประสบการณ์เขาเราเรื่องของเขาเขาไปเอออันไหนที่เขาจิปฏิเสธเขาบาอันนั้นนี่เขากบเขากบหูซึกคือกับเขา เลวเขากับขามาเขาเห็ดแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วมันได้แบบนี้แบบนี้แล้วเจ้าเขามาก็เห็ดขื้ข่อยคั้นเทพเป็นขอ่อยชิสออนเท่าน่าว,วิธีส่วนคนที่ดีที่สุดบ่ต้องไปเวาา้าอลังการดอกบ่ต้องไปค้ายฝันบ่ต้องไปย่างบักไม้เนาะนี่บอกวิธีเด้ออันนี้อันนี้เป็นเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นวิชาหางเงินเลยคือให้ท่านนี่นะส่วนคนมาเขาสู่องค์กรของท่านให้เขามาเป็นมามีมาด้ในสิ่งที่ท่านนั้นเป็นเหลวมีเหลวได้เหลว บอกว่าจะเรื่องว่าสิ่งที่เขาได้เขามีเขาเป็นแต่ก้อนนี่นาตาข่อยบริเวตึงต้งตึ้งสีดอกข่อยบริเวเป็นอันสีใดข่อยมาใส่สินค้าตัวนี้ตัวนี้คู่มือนี่โอ้ยหายใจเขา่าหายใจออกขอก็บี้โฟมีวัดสินคขาของเขาไม่มีโคกจะอรอยก็ไ้การทุกอย่างอยูดนี่พสเาเพลามาลาวดรสื้อทุกอันได้เงินซื่อทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองอย่างใดยังมีมัดอยู่นี่อยู่วันนี้บนเดียวอ่าเพราะว่าเขาได้มาแล้วเดิวาก็าเบาได้ฉะนั้นสังเกตว่าวิธีการส่วนคนเขาจะสนใจไง แต่เขาก็สิถ่มโอ้คอยคลายๆ่เป็นคล้ายไปได้โอ้อยขาก็เคยขึ้นค,คือเจ้าดหละพอเขาผ่านมาแล้วดิถ้าผ่านมาแล้วเขาไปบอกเขาส่วนเขามาเป็นในสิ่งที่เขามีเป็นในสิ่งที่เขาได้เป็นสิ่งที่เขาเป็นเลวอะนะเขาบอกออกมาแบบแบบอารมณ์มันเต็มบอกแบบอินเนิร์ม,มเต็มแล้วกเเ็เป็นความจริงเขาเบิ่งคนทีเป็นครูสนทนากับเขาเน่เขาเบิ่งแววตาเบิ่งคำบอกเบิ่งบุคลิกเบิง่ง <c oughs> เขากัดเสื้อแล้วแล้วก็เขาไปเบิงอีกต่อมากคือเขาเบิงควบหนาสื้อเบิงเฟซบุ๊กเฮ้าเบอเฮาโพสต์แต่ละมือเนี่ยมันเกี่ยวพันกับธุรกิจนีบอว่าเฮาเบ่านี่มันตรงกันบออีเด้เขาเบิงเขาเขาไปเบิงเพิ่มตอนนั้นแหละเพจบอเฟซบุ๊กบอมันมจะมีผลประโยชน์ตอนนั้นเพราะว่าเฟซบุ๊กหรือเพจมันคือนาาบัตรเป็นตัวตนของเฮาทางโลกออนไลน์ เห็นไหมสนั่นเขาต้องเฮ็ดเพจหรือน้าบัตรตรงนี้ให้ดีที่สุดทุกท่านให้ดีที่สุดเหมือนเขาไปจะเฮ็ดี่เฮ็ดดีที่สุดแต่บ่ดด้คาดดังว่าจะขายอยู่ในนั้นบ่ดด้ขายในน,นั้นนะแต่เฮ็ดเพื่อว่าเฟซบุ๊กเพจหรืออย่างต่างๆนี่เป็นเพียงแต่น้าบัตรเพื่อสางม้อหนาซือทกับผู้คนแค่นั้นเองแต่พอเขาขายเขาขายเป็นนางบอกการพุ่นนางบอกการเจรจากันยกคูโทรศัพท์คุยกันพุ่นวางแผนนํำการพุ่นอันนั้นคือเขาขายเดี๋ยวปิดการขายเขาชู่ระบบเลย ไแต่ว่า Facebook เพจนี่คือเพจบริษัทเหมือนกันทุกอย่างนี่เนาะคือเพจบริษัทที่เขาเป็นเจ้าเฮ็ดนี่เห็นบอกส้างความนาชื่อถือหลายแบบหนึ่งให้กับสมมาสิกใหม่เวลา่านเป็นสมาสิกเนาะเวลา่านเป็นแนนําเขาถ่านกรสามารเอาเพจของบริษัทนี่ให้เขาเบิ่งนี่เด้บริษัทเฮาไปนี่นี่คู่มือพนแบบนี้เอาเขาก็เปสื่อถือเด้ดิคือว่าเขาปเป็นเจ้ากร้างไปเพื่อถานนํา อันที่สงมากเพลทลักบริษัทนี่มันเป็นตัวสังคว่เสื่อถือกับบริษัทซัพพลายเออร์คือบริษัทที่เขาจะเอาสินค้ามาฝากขายนมเฮานี้เขาไม่เห็นเพจที่ยงังเขาก็เสื้อมหมันเท่าแหละอ้าวโอเคเอาไปเอาไปเห็นบอกคือเขาไปจะส้างม,มากบริษัทขายของได๋เขาไปจะบริษัทขายของเนาะเขาไปจะสั่งมากเพื่อขายคว่ำหน่าเสืออเส้อถือเดี๋วเจ้าขายคว่ำหนาเสื้อถือให้กับองค์กรให้กับบริษัทเนอะให้ทางเขาใจเนอะ เขาไปจะขายเคนี่เองเขาจะบมเด้ไปขายสินค้าได้ท่านไปเบิ่งแหมเวลาเขาไปจะโพสแต่นั่นเขาไปจะบมเด้ไปโพสได้ปะเออคอยไปขายของนั่นนี่นี่นมีคนบอเขาไปจะไม่ได้ขายแต่เรื่องลงให้เกิดความาเชื่อถือให้กับบริษัทและก็เพื่อท่านจะเอาเพจน,นี่นี่ไปให้คนอื่นนี่เบิ่งน้ำเหมือนกับเขาไปจะไลฟ์สดนี่เหมือนกันเขาไปจะบมได้ขาดบ้างา่าไอผู้ใดเสเขามาเบิ่งต่าง บ่อเร็ไปคือถึงขนาดนั้นเข้เจ้ะบ่อเร็วว่าคนต้องเบิงเป็นลอยเป็นพันจะบอกบ่อจำเป็นเพราะเขาบ่อเร็วจะบ่อเรวไปชนใจตรงนั้นเข้าจ้ว่าเขาบไปจะสนใจแต่ว่าทันทีที่สร้งเกมว่าเวลาเขาไปจะไล่สดเด้อท่านเบิงเนอะถ้าเขาต่างเขาขอยังมาเบาเขาเบาหลดเหมื่อเขาไปเจ้าเบาคนที่เขามาหรือบุกเขามาบ่อเร็วนใจเข้เจ้าอันนี้อันนี้อันนี้จะบอกวิธีไล่สดเลยเด้อคือบ่ต้องไปถ่ายเจอข้ามาละบ่อไปข้ามาแล้วหรือบ่ต้องไปสนใจเขามีหน้าที่ต่างเขาขอมาเหมือนเขาจะซ้อนเหลืองไหลเขาเบาหลด ว่าไปว่าไปไพ่ pakai. ขามาจังทักท่ายไปเลยตามทางเก็บไปน้ำทางไปเลยเหมืนไปถาอ้าขามาก่อนเดิมก่เดิมเวลาที่เขาไหลซดจบแล้วเนาะคือคือคือเฟซบุ๊กของเขาไปจอยนี่คือเพจจริงเปล่าเวลาเขาไปจอยไหลซดจบปั๊บเเวลาเขาไปจไปเปิดเบื้องขึ้นไม่เป็นตะเบิงตั้งแต่เริ่มไหลมาจนหมดจบนี่เป็นตะเบิงหมดเลยเพราะว่ามันจะบ่มีไปถาคนเขามาเบิงจังสันจังสีมาถามบ่มีเขายาจอยจะหายความหูไปตามนั้นเพราะว่าคนสุดร้ายเนี่ยเขาจะเปิดเบิงน้ำหลัง หลังจากที่เขาไหลจบไปแล้ววันสองวันสามวันเวลาเขาค้นใหม่ที่เขามาเบิงเขาจะเขามาเบิงว่าเขาไหลสดเหลืองได้หน้าเสื้อซื้อซำได้คณะไปนางเอออาเอออาอยู่ฮะเนี่ยมันบ่มีคมหลาเชือถือเฮาฮะบ่บหูสีเบลาเวลาคนบ่เขามาเบิงเนี่ยเขาใจน้ำถ่านอยู่แต่ว่าต้องฝึกใหม่ได้บ่ต้องไปสนใจบ่มีคนเบิงก็ต้องเเวาเขามีนาทีห้ยคั่วหูห้คั่วหูไปเนาะแสดงเมื่อข้าวพเจ้านี่ เวลาเขาจะไหลจบปุ๊บนี่เปิดขึ้นมันก็เป็นตะเบิงเด้อเพราะเขาจะขามากเขาไปจะบริสุทธิ์ใจว่าคนที่เขามาเบิงจักคนบริสุทธิ์ใจเพราะเขาไปจะขึ้นว่าเวลาเขาไปจะไหลจบทุกทุกขั้ฮเวิดีโอที่เขาไปจะไล่นี่นะมันมีคนหยอดเบิงลอยโควิวทุกขั้ภายในบ่เกิน30นาทีบุ๊กว่าภัเขามาเนี่ยแสดงเขาจะมาเบิงหลังเขาไหลจบพอเขาฮะ บุกไปเป็นยังก็เลืของเขาเดี๋ยววะแต่บอกท่านว่าเฮาไม่นาทีให้ขมูไปเพื่อให้เขาเด๋มมาเบิงหลังจากที่เฮาไหลจบไปแล้วคือเขาสีเบิงคมหนาเชือถือทีาเขาเปิดยอด้อนลังมาแล้วมันมาเป็นตาเบิงมาเป็นตาฟังอย่างเดี้ยเขากระพัดถิ่มเลยเด้เขาบส่สนใจเนาะสนั่นรักการนีง้ไงในการไหลสดเดี๋ยวเรต้องไปถามพวกนีมาเบิงเฮ่านาทีเฮามื้อนีบ่าวเขาขอได้มีคนเบิงหรือบ,บ,อบอ่เบิงบ่ต้องสนใจบอกไปลด สื่อสารไปโหลดมัอนี้เขาคุยกันเรื่องไรเขาก็เอาเรื่องนั้นไปรักฉะนั้นคือเพจรักเขาไปจะเปิดมากนี่บม่ได้เปิดมากขายของจ,อจําเด้อจื่อรลดนะทุกท่านก็นเอาไปไปไป,ประโย์ใส่เอาเขาไปจะเปิดมากเพื่อขายความหนาเสื้อถือขายมันกันทุกท่านทุกอาชีพคือการขายความหนาเสื้อถือหนึ่งมาเวลาคนมาเบิ่งหย่อนหลังเขาเสื้อถือเนาเวลาเขาไปจะโพสต์ไปส่งของช่วงยั้เขาไปจะโพสแต่เรื่องส่งของแต่ละเมื่อส่งของจริงแบบนี้แบบนี้นี้เขาก็เปิดเบิ่งอา้าา มันขายหลายตัวนี้ค้อมหนาเิื้อถือเขาเป็นจะโปรลงสหมับพคุณสินค้าสั่งนะเนื้อเวีนสินค้ามาใหม่ใหม่เขาเป็นจะจางลงไลยซัพพวกเวลาสินค้ามาใหม่ๆต่างต่างเขาเป็นจจางลงส่วนแรกเขาจะเบิกเพีของบริษัทไหมเขาเป็นจะจะเปิดลายเพจเพจของบีโฟเมกกรสิบอร์เรื่องสินค้าบีโฟเมกอย่างเดียวเพจของบริษัทกระสิบอร์ตเรืองค้อมหนาเสื้อถืออย่างเดียวจับบริษัทมันนั่งขายของด้วยเนี่ยโบมี่เขาเป็นจะโบมี่นั่นแหละเนาะเจ้าคนละแบบกันเพื่อหายสุกท่านนี่เอาไปดิเพราะว่าท่านเวลาเขาอยากสมัครนาเขก็ต้อง อย่าขูบ่บริษัทตัวบาบริษัทมันเป็นจะได้จะได้สั่งเอาเพจของบริษัทอี่ให้เขาเบิ้งนี่เขาเบิงโอ้หนอมันหลหนอเปิดไปคุยคัดหนอเขาก็เปิดใจหัวงานนั้นถันเลยง่ายง่ายสบายบริขึ้นยังหมากใหม่ใช่ป่ะนี่คือวิธีแตกต่างกันเนอสนับทุกอย่างคือการขายเขาไปจกกับขายเหมือนกัน